ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราช่องนี้เราจะพาทุกคนไปอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวแบบละเอียดพร้อมสเปคฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่น่าสนใจรวมไปถึงข่าวสารในวงการยานยนต์ เพื่อให้ทุกคนตัดสินใจกันได้อย่างมั่นใจสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของรถยนต์ อย่าลืมติดตามช่องของเราไว้เลย วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Toyota Corolla ปี 2025 รถซีดานยอดนิยมที่ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบันและอนาคต เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ยังคงความเรียบหรูแต่มีความสปอร์ตมากขึ้นด้วยเส้นสายตัวถังที่เฉียบคม ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ daylight ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามล้ำสมัย ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 17 นิ้วให้ความรู้สึกทันสมัยยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Corolla 2025 มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงให้มีความพรีเมียมมากขึ้น วัสดุภายในมีคุณภาพดีเบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์ที่ให้ความรู้สึกนั่งสบาย พร้อมระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกฝั่งซ้ายขวา หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเพิ่มความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมการใช้งานต่างๆ และหน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วช่วยให้ผู้ขับขี่รับข้อมูลได้อย่างชัดเจนและง่ายดาย ด้านเครื่องยนต์ Toyota Corolla 2025 มาพร้อมทางเลือกทั้งแบบเบนซินและไฮบริด สำหรับรุ่นเบนซินเป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร Dual VVTi ให้กำลังประมาณ 140 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ส่วนรุ่นไฮบริดเป็นระบบไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่พัฒนาประสิทธิภาพให้ดีขึ้นทั้งในด้านอัตราเร่งและความประหยัดน้ำมัน โดยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้เฉลี่ยมากกว่า 23 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถซีดานในระดับนี้ ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของ Corolla 2025 โดยมาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีความปลอดภัยไว้หลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบช่วยอ่านป้ายจราจร และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน กล้องมองรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยให้จอดรถได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โดดเด่นคือระบบเชื่อมต่อ telematics ที่สามารถสั่งการบางฟังก์ชันของรถผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เช่นการล็อกและปลดล็อกรถเปิดแอร์ล่วงหน้า หรือแม้แต่ตรวจสอบตำแหน่งของรถ ทำให้ผู้ใช้สามารถควบคุมและดูแลรถได้อย่างง่ายดายแม้อยู่ห่างจากรถ สำหรับความสบายในการขับขี่โตโยต้าได้ปรับปรุงระบบช่วงล่างให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงการยึดเกาะถนนที่ดี โดยเฉพาะเมื่อขับในเมืองหรือบนถนนที่ไม่เรียบ ตัวรถยังคงนิ่งและให้ความรู้สึกมั่นใจ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบแม็กเฟอร์สันสตรัทด้านหลังแบบทอร์ชั่นบีมที่ได้รับการปรับเซตให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Corolla 2025 ยังเน้นความประหยัดและความคุ้มค่าในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นราคาจำหน่ายที่แข่งขันได้ในตลาด สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเทคโนโลยีความปลอดภัยที่จัดเต็ม และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ทันสมัย จึงไม่แปลกที่ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ขนาดกลางที่เชื่อถือได้ในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดสำคัญของ Toyota Corolla ปี 2025 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และไม่อยากพลาดอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่จากค่ายต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจและรับชมวิดีโอใหม่ๆก่อนใครขอบคุณที่รับชมและพบกัน